สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีในการเปลี่ยน ถ่านนะครับของรีโมทมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของ YAMAHA XMAX นะครับ เครื่องมือที่จะต้องใช้นะครับในการถอดนะครับ คือเราจะต้องมีเหรียญ เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบนะครับ แล้วก็ไขควง นะครับ โอเคครับ มาดูขั้นตอนแรกนะครับ ในการถอดนะครับ เราใช้เหรียญบาทนะครับ ที่รีโมทนะครับ มันจะมีร่องนะครับ เราใช้เหรียญ นะครับแหย่เข้าไปแล้วก็บิด บิดทีเดียวนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้เลย นะครับ หลังจากที่เราเปิดรีโมทออกมานะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นแผงวงจรนะครับ อีกฝั่งนึงจะเป็นถ่านนะครับ ขั้นตอนการถอดถ่านนะครับ ตรงตรงฝั่งถ่านนะครับ มันจะมีลูกศรชี้นะครับ เราก็เอาปลายไขควงหรือของมีคมอะไรก็ได้นะครับ มางัดออกเลยครับ คืองัดง่ายๆนะครับ ถ่านนะครับ มันจะมีสองด้านนะครับ อันนี้จะเป็นด้านบวกนะครับ ด้านบวกจะมีตัวหนังสือ ทางด้านลบจะไม่มีตัวหนังสือนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ถ่านนะครับ เราจะต้องเอาทางด้านตัวหนังสือคว่ำคว่ำลงแบบนี้นะครับ มันจะมีรูปอ่าเป็นรูปบวกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะต้องเตรียมถ่านนะครับ ถ่านก็จะเป็น ที่เราจะต้องใช้นะครับ จะมีรหัส ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ที่เราจะต้องใช้นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ สามโวลต์นะครับ นี่นะครับ ที่ผมบอกนะครับ เอาทางด้านตัวหนังสือนะครับ คว่ำลงนะครับ โอเค แล้วเราก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ดูความเรียบร้อยนะครับ ว่ามันสนิทไหม ขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่านก็จะมีแค่นี้นะครับ เปลี่ยนถ่านง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ สำหรับคนที่อยากจะลองเปลี่ยนถ่านเอง หรือว่าจะกลัวแบบว่าไปเปลี่ยนตามร้านนะครับ จะ กลัวค่าช่างแพงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ